สวัสดีครับวันนี้ ก็มาซ่อมตัว Receiver Onkyo รุ่น เอช ที อาร์ ห้าสี่แปด นะครับ ก็เป็นตัวนี้นะครับ อาการก็เป็น เสียงมีเสียงกวน ออกลำโพง
ไม่ได้ลูก
ดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บประมาณนี้ครับ ตัวนี้
เธอล้มเข่ากระแทก อ๋อเจ็บเข่าเหรอ
ถ้าอาการแบบนี้ ถ้าไม่ใช้สโคปวัดนี้จะลำบากมากเลย ถ้าเราจะไปเดาเรื่อง
แล้ว
เอ่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ไอ ซี Volume
โถไม่ร้องนะตัวเล็ก
ภาคขยาย
ลูกเล็กเรื่องเล็กน้อย
ประมาณเนี้ย เราจะเดาลำบาก
มาเร็ว
มากนิดนึง
ลูกแกร่งกล้า ยิ่งเจ็บเราจะยิ่งแกร่งขึ้น
แล้วแต่ประสบการณ์ถ้าไม่มีก็ อาจจะใช้ประสบการณ์นิดนึง นะครับ
ใช่ไหมลูกค่ะ
ส่วนตัวนี้ก็
เนอะ
ผมเช็ค
ในป่ามีดาว
สัญญาณที่
อ๋อ จะบอกให้
ก่อนเข้า ไอ ซี Volume แล้วก็
นั่นแมลงต่างหากหนึ่งในตระกูลแลมพไดดี
ปกติ เราก็ใช้คลื่นความถี่
ส่วนแสงนั่น
test นะครับ
แสงวิบวับที่เราเห็นมันเกิดจาก
ก็ test เสร็จ
ปฏิกิริยาเคมีที่เรียกว่า
ออกจาก ไอ ซี Volume ก็ปกติ จากนั้น
ไบโอลูมิเนสเซนซ์
เราก็มาเช็ค ภาคขยาย
ไปเถอะมามื้อเย็นกัน
ภาคขยายก็เพี้ยน
ไบโอ
สัญญาณขาเข้า
ไบโอลูมิเนเซนใช่จ้ะ
ปกติแต่ว่าขาออกเพี้ยน ผมก็ได้ทำการเปลี่ยน
มื้อเย็นลูก
ชุดภาคขยาย
มามามื้อเย็นคนเก่ง
เป็นตัวเอส ที เค นะครับ เอส ที เค สองตัว
อยากกินมักกะโรนีชีส
อ๋อ มักกะโรนีชีสเหรอได้เลยแต่แม่อยากกิน
เจ๊งสองตัว นะครับ ตัวนี้กับตัวนี้
คาเวียร์กับแชมเปญ
นะครับ ก็เป็นภาคขยาย
หยิบทิชชู่ด้วย
ก็นี่ก็เป็นการ
ยกนี่ไป ขอบใจ
ลองเสียง
โอ้วันหยิบน้ำสลัดไปให้พ่อด้วย
คร่าวๆนะครับ ก็ ลองเทสเสียงละ ลอง
หนูชอบกินถั่วแขกที่สุด
พ่อกลับมาแล้ว
ลองเทสเสียง ดู
สวัสดีค่ะ
นะครับ นี่นะครับ เทส เมื่อสักครู่ผมไปต่อลำโพง ผิดนะครับ เป็น speaker B front เลยไม่ออก อ่ะลองใหม่ ออกครับ center ก็ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็ เวลาถ่ายคลิปก็จะแบบถ่ายเลย ไม่ได้เตรียม ทำเสร็จก็ถ่ายเลยนะครับ ก็จะได้ไม่ แบบ สดๆเลย ก็นี่ก็เปิด ลองหนังลอง นะฮะ ก็ต้องเทส ดูก่อนก่อนส่งก่อนเก็บงานนะครับ
ตลกแล้วค่ะแม่ เราเพิ่งออกจากบ้าน
ก็ เพื่อนๆคนไหนใช้ตัว Receiver รุ่นนี้ก็ปรึกษาได้นะครับ Onkyo เอช ที อาร์ ห้าสิบแปด
ขอเพลงโปรดค่ะ
นี่นะครับ ก็ ตัวนี้ก็เสียงเสียงมีเสียงกวนอาการนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ เป็นคลิปคลิปสั้นๆนะครับ ไม่ได้ถ่ายตอนที่ลงมือซ่อม นะครับ ขอบคุณครับ